To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
เอาเพลงหน่อยเพลง
หมดแล้ว
มันเบิด
มันเหมือนศีลละเอารถ
เป่าแล้วจะเปิดทีหลัง
เอาเลยเงี้ย ไฟบูเบิดไงครับ น้อมดับอะไรมอดแล้วจะนั่นที่ ดับก็จะขึ้นมาอีกนะ
คุณณัฐกมลพุทธซ้อนนะครับก็ขอขอบคุณพีเตอร์นะครับที่ มอบทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหมือนพี่สาวนะครับ แล้วก็ ทุกท่านนะครับที่คอยดูแลนะครับคอยดูแล ที่ ชาวบ้านจำปาดงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แม่ธรณีนะพีเตอร์ก็มาถึงจำปาดงแล้วนะครับ มาถึงจำปาดงมาถึงนาลุงพลแล้ว นะครับ ถ้าไม่มีลุงพลป้าแตน เราก็ไม่ได้รู้จัก FC หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่อยู่ทั่วโลกนะครับบางคนที่รู้จักผู้ใหญ่เหมาผู้ใหญ่เทิด แต่ผมก็ไม่รู้จักหรอกแต่เขารู้จักนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รู้จักพวกเรานะครับ พวกเราก็ มีหน้าที่ของเราก็คือบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้อยู่ดีกินดีนะครับมีทุกข์ มาหาผู้ใหญ่เหมาผู้ใหญ่เทิดได้เลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ ปีเตอร์ด้วยนะครับที่มอบ นะครับให้กับ ในวันเกิดในวันนี้นะครับท่านเป็นทั้งพี่ ท่านไม่ถือตัวนะครับเป็นทั้งพี่เป็นทั้ง ผู้มีพระคุณทั้งเรานะครับเราก็ ให้ความเคารพท่านนะครับผมประกาศทุกวันช่วงนั้นนะครับจนชาวบ้านจำได้แล้ว ปีเตอร์นะครับลุงพลป้าแตนเนี่ยจำได้หมดนะครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็ขอ ให้พรที่ท่านอวยพรให้พวกเราก็ขอให้จงกลับคืนไปสู่ทุกท่านเป็นร้อยเท่าร้อยพันเท่านะครับขอให้ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อสุคนนี่นะฮะ ขอบคุณครับผู้ใหญ่เทิด เชิญครับ
นะครับพี่น้อง ลุงป้าน้าอานะครับ คุณพี่คุณน้องทุกท่านนะครับ แล้วก็ทาง FC นะครับแล้วก็ YouTube นะครับลุงพลป้าแตนนะครับประธานสภากินหัน นะครับแล้วก็กรรมการหมู่บ้านหัวหน้าคุ้มต่างๆนางลำ นะครับ เฉพาะพื้นที่เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณนะครับมาริสานะครับเพื่อนกับเอื้ออำนวยสถานที่ทุกงานนะครับอยู่มองนี้เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับเลือกแล้วนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับปีนี้ก็คือเก้านะครับเท่ากับเก้าไปอีกปีนึงเนาะครับเนาะเท่ากับเก้าไปอีกปีนึงแต่ว่าหัวเจือครับเอวยังนุ่มคือเก่าอันละ <laughs> คือแบบมอดเทียนแล้วมันยังฝืนคือเก่าอยู่มันยังติด <laughs> สวัสดีว่ามอดแล้วยังลุกอยู่ <laughs> นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพีเตอร์นะครับผู้อุปถัมภ์ค้ำชูจำปาดงวัดบ้านโรงเรียนรพสตอนามัยครบวงจรนะครับทั้งลุงพลนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องบ้านเฮาทุกท่านนะครับปีนี้นะครับก็ขอให้ อายุมั่นขวัญยืนทุกท่านทุกคนสุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภตลอดปีใหม่นะครับปี68นะครับปีเก้าอันเริ่มไม่ดีซวยๆก็ให้มันไปกับปีเก้านะครับเหลือแต่ความสุขภาพแข็งแรงนะครับโชคลาภตลอดปีทุกท่านทุกคนนะครับพอหอปามพอซ้ำนี่แหละครับ
สาธุ
ลุงพลเนาะลุงพลมาจังน้อยเนี่ย มาจังน้อยเรียนเชิญเรียนเชิญ
เชิญลุงพลบอกดู
มาพูดนะมีความรู้สึกยังไงมา วันเกิดผู้ใหญ่เหมาผู้ใหญ่เทิดแล้วก็น้องดีดี้นะครับ ก็มีความรู้สึกยังไงนะครับก็ถามความในใจดูนะครับก็มอบให้กับลุงพลนะครับพบปะกับพี่น้องบ้านเฮาชุมชนจำปาดงหมู่5หมู่6นะครับพร้อมกับ FC ทุกท่านนะครับอ้าวลุงพลนะครับ
เอาทางนั้นกินแล้วบ่
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆเนาะผู้ใหญ่โยนรูปมาก็เอาสักหน่อย <laughs> ครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงาน วันคล้ายนะครับครบรอบวันเกิดของผู้ใหญ่เหมา นะครับผู้ใหญ่ยุทธศักดิ์คุณมีแล้วก็ผู้ใหญ่เทิดศักดิ์อุทิเศษนะครับทั้งสองท่านนะครับ ก็เพิ่งรู้นะครับว่าผู้ใหญ่ เกิดเดือนเดียวกันนะครับห่างกันแค่3 วัน 16 17 18 19ห่างกัน 3-4 วัน นะครับปีหน้าก็เห็นผู้ใหญ่บอกว่าจะขยับมาถึงอยู่ตรงกลางเนาะไม่17ก็18เนาะนะจะได้ไม่เอาเปรียบกันเนาะนะครับวันนี้ก็ขออวยพรให้ผู้ใหญ่เทิดศักดิ์นะครับอุทิเศษแล้วก็ผู้ใหญ่เหมา ยุทธศักดิ์คุณมีนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับก็ขอให้ท่านทั้งสองนะครับปกครอง นะครับท้องถิ่นของจำปาดงนะครับทั้งสองหมู่นะครับด้วยความราบรื่นนะครับแล้วก็จะ คอยนะครับเป็นกำลัง นะครับในการที่พวกเราจะทำบุญ ร่วมกันนะครับพัฒนาบริหารนะครับบวรนะครับบ้านวัดโรงเรียนร่วมกันนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะได้มีโอกาสเข้ามาช่วยเหลือนะครับชาวบ้านจำปาดงนะครับในปีต่อๆไปและครั้งต่อๆไปขอบพระคุณครับ
สวดกับลุงพลเนี่ยนะครับสุดยอดนะครับเรามีห้องมีคาเหลือไหลลื่นขึ้นน้ำนะครับสุดยอดเซี่ยวซานของผู้ใหญ่บ้านนะครับเอ้าครับไม่ได้กับ ท่านกำนันนะครับกำนันชัยยาบุภาสวยนะครับมาจับไม้นำพี่นำน้องในฐานะกระซ้ำว่ากำนันเมื่อนะครับมาเยี่ยมมายามชุมชนจำปาดงหมู่5หมู่6วันเกิดผู้ใหญ่บ้านสองคนกำนันมาก็ถือว่าเป็นเกียรติในงานนะครับก็ถามความรู้สึกดีเจอซ้ำเลอเป็นเรือมาบ้านภูไทยนะอบอุ่นซ้ำเลอเอ้ามอบเพื่อกำนันนะครับ
ครับกะผมกะสวัสดีนะครับ ในนามของผมเนาะกะเป็น สวากับเป็นหัวหน้าเนาะหัวหน้าผู้ปกครองอะนะ ของผู้ใหญ่เถิดผู้ใหญ่เหมาเนาะครับ ผมกะเมื่อนี้กะ มากะผมกะดีใจนะครับดีใจนะครับ ผู้ใหญ่เหมาก็โทรไปหาผมว่ามาเด้อกินข้าวแลงว่าซั่น <laughs> แต่ว่าลาบไก่ลาบไก่ว่าซั่น ผมกะ มานะครับกะมากะ ผมกะขอ นะครับขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องชาวจำปาดงนะครับ คุณลุงพลนะครับครับท่านอนุวัฒน์นะครับที่ ให้เกียรตินะครับมาร่วมในงานวันเกิดของ ผู้ใหญ่เถิดผู้ใหญ่เหมานะครับ ผู้ใดก่ออีกผู้หนึงดีดีวะอ๋อดีดีนะครับ น้องดีดีนะครับ
น้องดีดียกมือขึ้นหน่อยสิ
อ่า อ่า
กำนันจะเห็นดีดี
อ่า อ๋อ ครับ ครับ เห็นครับ เคยเห็นอยู่ แต่ว่าผมบ่รู้จักนะ ว่าผมก็เพิ่งเข้ามานะครับ ผมก็เพิ่งเข้ามาอยู่ใน มันก็ว่าอยู่ในวงการนี้นะครับ แต่ก่อนผมก็
แข่งกำนัน
เตาะๆ แตะๆ อยู่บ้านหั้นนะ บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะครับ
พอแล้วผู้ใหญ่
พอดีผมเข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านก็มี
สองแก้วแล้วไว้
ทางผู้นำเนาะครับ ของจำปาดงแน่นะครับ เพิ่นก็
ยังหลับดี
คอยสนับสนุนนะครับ คอย
นอนบ่หลับเดียว
แม่นบ่ค่ะ
หลับ
ในการ
เคยหลับลึกแล้วมาหลับบ่ลง มันคมตาบ่หลับ
ขอขอบคุณนะครับ ในครั้งนี้ก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ให้ผู้ใหญ่บ้านทั้งสองนะครับ จงประสบความสำเร็จเนาะ ก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ครับ สวัสดี
ครับ สวดๆ ให้กับกำนันชัยยาหน่อยนะครับ ครับ พบปะกับพี่น้องบ้านเฮานะครับ ครับ ก็ยังขาดไม่ได้ครับ ประธานสภาครับ ท้องถิ่นนะครับ ถ้าขาดได้ก็เรียนเชิญนะครับ ท่านประธานกิมหันนะครับ พบปะกับพี่น้องชุมชนจำปาดงหมู่ 5 หมู่ 6 พร้อมกับ FC ทุกท่านนะครับ FC สภานะครับ เอานะครับ ก็มอบให้ ครับ เชิญครับ เชิญ
ครับ กราบสวัสดีทุกคนครับ ผมอนุศักดิ์ ไพนาคำครับ ประธานสภาเทศบาลตำบลละคำ มื้อนี้ก็ฟ้าวมาจักหน่อย เพราะว่าก็ติดเฮือนงานเพิ่นเบิ่งว่าคนสิตายบ่
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ